ถ้าคุณต้องการรถดีใช้ดี ราคาประหยัด และผ่อนถูกๆ ผมขอเสนอเป็นรุ่นนี้เลยครับ มาครับ อย่างที่ผมได้เอ่ยไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าถ้าคุณต้องการรถดีรถถูกนะครับ เรามาดูข้อดีกันเลยดีกว่า รถคันนี้นะครับผมใช้งานได้เป็นล้านล้านกิโลนะครับสองเลยนะครับในส่วนของการ maintenance ราคาถูกมากนะครับและ สาม เลยผมยังมีบริการรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนานอีกถึง สอง ปี รวมถึงบริการรถสไลด์นะครับไม่จำกัดระยะทางอีก สอง ปี และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก สอง ปี สาม ข้อนี้ก็คุ้มแล้ว เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้ได้เป็นอะไรบ้าง คันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าภายในได้อะไรกันบ้าง ภายนอกแบบนี้เครื่องยนต์ พันแปดร้อย ภายในสีดำแบบนี้เลย สวยดุดัน ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดี บอกเลยว่าคุ้มๆ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆอยู่แล้ว มาดูคันที่ สอง กันเลยดีกว่า คันนี้เป็นโฉมใหม่แล้ว คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า บอกเลยว่าใช้งานได้เป็นล้านกิโล คุ้มๆเหมือนเดิม มาดูเลยดีกว่า ภายในหรูหรา บอกเลยว่าคุ้มไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ออโต้ และเบาะที่เป็นเบาะหนังสีครีมสวยๆ แบบนี้เลย ตัดกับสีเทา รถดีรถถูกแบบนี้หาได้ที่ไหนก็ต้องที่นี่แหละ มาดูคันที่ สาม กันเลยดีกว่า คันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด เหมือนกันเลย ด้านหน้าแบบนี้ คันนี้เครื่องยนต์ พันหกร้อย บอกเลยใช้งานในเมืองประหยัดมาก มาดูภายในกันเลยดีกว่า สีครีมแบบนี้ สวยๆ งามๆ เบาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดภายในสวยๆ แบบนี้เลย อย่างที่ผมเอ่ยไปในตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าถ้าคุณต้องการรถดี รถสวยราคาถูก ผมขอเสนอเป็นรุ่นนี้เลยดีกว่า Toyota Altis นะครับ ทั้งหมดเรามีให้เลือกเยอะ นั่นหมายความว่ารถของเราอ่ะ Altis อย่างเดียวมีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คัน และเดือนหนึ่งผมขาย สามสิบถึงสี่สิบ คัน แสดงว่ามีคนเข้ามาซื้อรถกับผมอ่ะซื้อ Altis อย่างเดียวอ่ะ สามสิบถึงสี่สิบ คันต่อเดือน นั่นคือ warranty แรกแล้วที่รถคันนี้ใช้ดีมาก ใครอยากได้รถสวยๆ งามๆแบบนี้ ผมแนะนำเลย เก้าสิบเก้า บาท กดที่ลิงก์โปรไฟล์ด้านข้างนี้ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้